น้องซอนจ้า เออ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลย วันนี้ใส่หมวกอะห่องเนี่ย <laughs> น้องซอนจ้า วันนี้ใส่หมวกอะอย่างลูก วันนี้ตื่นเช้าอะลูก อืม อ่า น้องตื่นเช้าขนาดเลย น้องซอนจ้า โอ้โห <laughs> อันนี้มันคือหมวกอะหังอะ กะกัง กะกัง ซาร่า หืม น้องซอน วันนี้ตื่นเช้าเตะเจ้าแว่นนะหืม น้องซอนจ๋า กะกังเอ้ยสะดุ้งเอ้ยกะกังกันเอ้ยควันมานะ อะควันเอ้ยควันมา ควันเอ้ยควันมา น้องซอนจ้า นาย เอา ขลับมากๆแล้วบอก ตื่นแต่เช้าเลยอ่ะ <laughs> น้องซอนตื่นแต่เช้าเลยอะลูก ดึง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 อะดึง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  นาย น้องนาย น้องซอนให้ดูดูให้ดูดูนายดูดูนายดูน้องสอนนี่ ซาร่า ซาร่า กะกัง กะกัง ใส่หมวกนะลูกนี่ มันคือหมวกอะหังอะ ไม่ค่อย ถูกสไตล์หรือเปล่านะ <laughs> นาย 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 โอ้บ่ค่อยอูนี่ลูกนี่ อาย อารมณ์บ่ค่อยดีนี่ หัน หาวตัวละ นาย นาย โอ้ยห่าวแหมเหลวขลับแล้วนี่ น้องซอนจ้า น้องซอนจ๋า นาย วันนี้เป็นมาดามซอนบ่หืม นี่ใส่หมวกอะไรอย่างนะ เหมือนผมเลยน้องซอน <laughs> น้องซอนจ๋า นาย